หน้าจอสัมผัสของมือถือ Android มีอาการไม่ค่อยตอบสนองหรือมีอาการสุ่ม แตะบางจุดของหน้าจอเนี่ยไม่ค่อยตอบสนองต่อนิ้วมือของเราทำให้เล่นเกมแล้วช้าแลคออก skill ไม่ทันใจจะแก้ไขยังไงได้บ้าง วันนี้ผมมาแนะนำแอปดีๆ ให้เพื่อนๆได้นำไปใช้แก้ไขปัญหาไม่ตอบสนองของหน้าจอได้ฟรีนะครับ ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับมือถือ Android ของเราเนี่ยเมื่อใช้มาระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะมีอาการช้าแลคได้นะครับ โดยเฉพาะหน้าจอ Touch Screen นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ calibrate นะครับก็วันนี้นะครับมาแนะนำแอปดีๆ ที่เราสามารถโหลดมาใช้งานได้ฟรีจาก Play Store เลยนะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่ Play Store นะครับ แล้วพิมพ์ค้นหาแอปที่ชื่อว่า Touch Screen Calibration นะครับ แล้วเลือกตัวนี้นะครับ Touch Screen Calibration Screen Test and Info นะครับ สามารถโหลดมาใช้งานได้ฟรีนะฮะไม่ต้องรูทเครื่องนะครับ ซึ่งเจ้าตัวแอปตัวนี้นอกจากจะทำการปรับเทียบหรือ calibrate หน้าจอได้แล้วเนี่ยยังมีฟังก์ชันอื่นๆ ที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับการทำงานของหน้าจอมือถือเนี่ยเรียกได้ว่ารวบรวมทุกอย่างนะครับ มาครบถ้วนจบในแอปเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกฟังก์ชันนะครับของแอปตัวนี้เลยนะครับแรกเนี่ยเรารอแอปมันทำการประมวลผลนิดนึงนะครับ ในการปรับเทียบนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เราแตะปุ่มสีส้มนะฮะก็คือ Let's Start นะครับเนี่ยนะฮะ tool ตัวแรกนะครับที่จะแนะนำให้ใช้ก็คือในเรื่องของการ ตรวจสอบสัมผัสของหน้าจอนะครับว่า หน้าจอของเราเนี่ยรองรับสัมผัสได้ทั้งหมดกี่จุดนะครับ เราลองแตะไปนะครับสมมติแตะไป 5 นิ้วนะครับนี่เราก็ลากไปแล้วเห็นไหมฮะก็จะไปบอกว่า 5 นิ้ว หรือว่าถ้าใครอยากเยอะๆก็อาจจะแตะไป 10 นิ้วเลยก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ เราก็สามารถสัมผัสหน้าจอดูได้นะฮะTouch Paint ตัวนี้นะฮะก็เป็นอีกหน้าจอหนึ่งที่เอาไว้สัมผัสดูนะครับว่าหน้าจอของเราเนี่ยมันมีจุดไหนที่แบบว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็ลองสัมผัสไปดูนะครับจุดไหนที่เราแตะไปแล้วไม่ขึ้นสีเนี่ยก็แสดงว่ามีปัญหานะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปใช้ แอปพลิเคชันนี้นะครับในการ calibrate กันนะคะ Screen Test ตัวนี้เอาไว้ test ดูนะครับว่าทดสอบของหน้าจอว่า บริเวณจุดไหนนะครับ ที่มันมีปัญหาบ้างนะครับเราจะได้ใช้แอปในการแก้ไขนะตรงนี้ก็ลอง กวาดหน้าจอไปเรื่อยๆนะคะดูว่ามีจุดไหนที่แบบว่าสัมผัสแล้วมันไม่ค่อยติดนะครับ Color Tester ตัวนี้ก็เอาไว้ ตรวจสอบหน้าจอของเรานะครับ สีเนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่ามันมี bright pixel หรือ black pixel หรือเปล่านะครับ หรือ dead pixel นะฮะ dead pixel ก็คือเป็นอาการของที่ว่าเวลาหน้าจอมันเปลี่ยนสีไปแล้วเนี่ยมันมีจุดบางจุดนะครับที่ มันไม่เปลี่ยนสีตามนะครับก็แสดงว่าหน้าจอของเราเนี่ยมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ brightness ตรงนี้เอาไว้ตรวจสอบความสว่างนะครับ อย่างตัวนี้ถ้าเราแตะไปหนึ่งทีเนี่ยเขาก็จะเป็นการ เพิ่มความสว่างขึ้นมาแบบสูงสุดเลยนะฮะถ้าแตะขึ้นไปอีกอันนึงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการปรับแสงให้มืดลงนะครับเราก็สามารถใช้ตรวจสอบตัวเครื่องได้ส่วน Screen Info เนี่ยเป็น ฟังก์ชันที่เอาไว้ดูคุณสมบัติของหน้าจอของเรานะครับ ว่ามีความละเอียดสูงสุดเท่าไหร่นะครับมี DPI เท่าไหร่นะฮะมีกว้างยาวอะไรตรงนี้เท่าไหร่นะฮะก็เป็นโมเดลเกี่ยวกับตัวมือถือนะครับ และหน้าจอของเรานั่นเองนะครับ ใช้รุ่นอะไรนะครับ เราคงรหัสเนี่ยบอกหมดนะครับ โอเค ทีนี้มาถึงไฮไลท์นะครับ หรือพระเอกของเราแล้วนะครับ ในวันนี้ก็คือในเรื่องของการ แก้ไขเรื่อง หน้าจอสัมผัส ช้าหรือตอบสนองได้ไม่ตามต้องการนะครับ ให้เราแตะมาที่ Touch Screen Calibration นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ด่านแรกเนี่ยก็คือเป็นการแก้ไขในเรื่องของ Single Tap นะครับก็คือให้เราแตะที่หน้าจอนะครับ1ครั้งนะครับ ตรงนี้แอปจะทำการประมวลผลนะครับว่าเครื่องของเราเนี่ยมันมีค่าความถูกต้องเท่าไหร่ อย่างตัวนี้ถ้าเขียน 98% ก็คือเนี่ยมันทำงานได้ถูกต้อง 98% Double Tap นะครับ ต่อไปก็คือให้แตะ 2 ครั้งที่จอนะครับ ติดกันนะครับ 1 ครั้ง 2 ครั้งนะครับ เห็นไหมฮะ ความถูกต้อง 98% ความถูกต้อง accuracy เนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีนะเห็นไหมฮะเขาก็ เพิ่มมาเป็น 99% อันนี้คือต่อไปนะครับ long press นะครับ ก็คือการแตะค้างที่หน้าจอนะครับ แตะค้างไว้เลยนะครับประมาณ2วิแล้วยกมือขึ้นมานะครับ ความถูกต้องนะครับ ก็ตรงนี้ขึ้นอยู่ 99% นะฮะโอเค อันนี้คือ swipe นะครับ swipe ก็คือไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้คือแตะหน้าจอนะฮะแล้วก็ไปซ้ายขวานะครับ แล้วก็ยกมือขึ้นมานะครับ ต่อไปการ pinch นะครับ การ pinch เนี่ยก็คือการ ใช้ 2 นิ้วเนี่ยแตะไปที่หน้าจอนะครับ แล้วทำการ ย่อขยายเนี่ยนะฮะการ pinch นะครับนี่อย่างเงี้ยนะครับ การ pinch ใช้ 2 นิ้วนะครับ นี่นะฮะ2 นิ้วในการ ขยับนะครับ อาจจะ กดไปให้ถูกจังหวะยากหน่อยนะฮะเราก็ทำไปจนกระทั่งขึ้นเป็นแถบนี้ขึ้นมานะฮะต่อมาเป็นการซูมนะครับ การซูมก็คือเนี่ยการแตะไปนะฮะแล้วก็ขยาย นะครับ ขยายตัว นิ้วเราออกไปนะครับ ถ้าทำถูกต้องเนี่ยแอปจะมีการประมวลผลนะครับตรงนี้นะครับให้ขึ้นหน้าจอสุดท้ายว่า your device touch screen has been calibrated นะครับ ก็คือตรงเนี้ยคือเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้คือเสร็จหมดแล้ว ถ้า ตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นsingle tap นะครับต่อไปก็คือ โอเคนะฮะขยายอีกนาทีนะฮะ Tap once นะฮะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็จบขั้นตอนเท่านี้ แต่ถ้าแนะนำจะให้ดีที่สุดนะครับ หลังจากที่ทำ ครบทุกขั้นตอนแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราทำการนะครับ restart เครื่องสักทีหนึ่งหรือ reboot นะฮะก็คือกดปุ่ม power ค้างนะฮะก็เลือก reboot ตัวเครื่องนะครับ เพื่อให้ แอปพลิเคชันเนี่ยทำงานได้เต็มที่มากขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าการ ปรับเทียบหน้าจอเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะครับ เราสามารถลบแอปพลิเคชันตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ ต้องใช้บ่อยแค่ไหนนะฮะก็ใช้สัก ประมาณ 2 เดือนครั้งก็ได้ครับ เราไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันนี้ทุกวันนะครับ เพราะว่าหน้าจอสัมผัสเราเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมาปรับเทียบบ่อยมากนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยแก้ไขปัญหาเรื่องหน้าจอแลคนะครับ หน้าจอไม่สัมผัสบางจุดนะครับ หรือว่ามีอาการสุ่มเอ๋อๆนะครับ แตะไม่ติดอะไรบ้างไปได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ